เบิ่งพี่น้องได้เนื้อเสือมาเฮ็ดลอยเลือด
กล้อง GoPro นี่แม่นนะ
โดยฝีมือของบ่าวผิงสุดยอดอีหลีนะประเภทเนื้อเนี่ยกินจนท้องไข่
โอ้โห
เอิกบักพร้าวนี่นี่เราพกเราพกกันเอิกบักพร้าวมาเองเลย
เออแม่นครับข้าวโซ่โซ่ข้าวด้วยครับ
เออมะพร้าว เออเออมะพร้าวครับข้างล่างอาจจะเป็นตัวเดียวอันเดียวตัวเดียวอันเดียวข้างล่าง
ตัวบ่มีตัวบ่มีตัว
มันมีตัวป่ะมีแต่ไข่หำมีแต่ไข่มีตัวมันมีทอนจีเบิดแล้ว
บ่มีตัว
เอาเบาจอนเลยผม
มาจอนจะตามมา
โอ้โทรมา confirm แต่ก่อนหมู่พุ่นน่ะ
บ่
บ่เห็นมาเที่ย
โอ้คุณนะพี่น้อง
มาจอนน่ะนั่นอยู่ติดติดงานอยู่ติดอัน
ภารกิจเพื่อชาติ
ซักผ้าให้เมีย ตะกี้อาจารย์ซักผ้าให้เมีย
ต้องยอมแม่นบ่ต้องยอมแม่นบ่หน้าที่หน้าที่นี่ต้องยอมแม่นบ่
ซักผ้าให้คุณนายอยู่
หน้าที่หน้าที่เป็นหน้าที่หลัก
ดีครับ
ขี้ตื้อ
เจ้ารีดเด้อคอยซักดิ
อันสอทอ
ของผมมันตั้งไปแค่ยี่สิบห้าเหรียญดันทะลึ่งได้เสยบางทีนี่พอเกินมันมันติดแดงไปเลยไหมเหรียญบ่บ่วิ่งเลยมาให้ผมไปเบิกกัน
อืม อืม
สงสัยเขาให้ผมไปเบิกเงินกันได้ยี่สิบห้าแล้ว
เอาคือบนลงทะเบียนซะนะ
เดี๋ยวสิไปลงอยู่ครับแท้
อืม
ตั้งบ่เป็นสิให้นิดไปให้นิดตั้งให้อยู่
อืม
มึงส่งไอ้ไข่ได้บ่ไอ้ไข่ยิ้มตลอดเนาะ
บ่
ได้หยังได้เงินน่ะ
ครับ
ได้เงินจาก
ยิ้ม
YouTube อ่ะ
ได้บ่ได้เพิ่นก็
ครับ
จาก Facebook อ่ะ
เห็นแล้วยิ้มตลอดนะ
ผมได้โบนัสนี่ห้าเที่ยวที่หกแล้วเด้เนี่ยยังได้บ่หลายน้องเพชร
ขี่รถนะ
เบิ่งพี่น้องเนื้อเสือไหมโอ้เฮ็ดน้ำจิ้มแม่
เออโถพี่น้องเอ้ย
ดูนะ
คุณน่ะครูตุ่มเราก็ท่าอยู่นะ
ต้มแจ่วจดๆอยู่พุ่น
ไปญี่ปุ่นมีหมู่บ่ล่ะ
อ่า
หรือบ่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 ได้พักซุมื้อ
มีแต่รุ่นมีแต่รุ่นอ่าเกษียณปีนี้ครับ
บ่
ครับ
นั่นละ
พอดีพอดีหมู่หมู่เกษียณหมู่เกษียณก็สิได้ย้าย
นั่น นั่นบ่
<laughs> รุ่นรุ่นพ่อ
คือต้มอยู่สกลเด้อพี่น้องเนี่ย
รุ่นพ่อ
ง่ายมารอบนี้ละง่ายมาอยู่น้ำบ่อเพชรเลยพี่น้อง
อืมคณะเกษตร
คณะเกษตร
และเทคโนโลยี
และเทคโนโลยีบ่
มาอัปเดต
อัปเดต
ได้สมาชิกเพิ่มอีกแล้วผมดียังว่าผม
เอาเลยเด้อผมเป็นคนแจมจันเอ้ยทุกคนเอ้ยแจมกล้องไปเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวมานั่ง
ได้เลือดเอาล่องเลือดกันเนาะ
ลองเลือกกัน
พี่อาเฮาก็มีอยู่ดิ
ก็มีอยู่บ่ผม
หือ
พี่อะนะ
เอาที่ต้มไว้บ่ได้เอามาซ้ำบ่
ไม่ได้เอามา
ที่อยู่ในหม้อน้อย
บ่เป็นหยังมีบีอยู่บ่แม่นบ่ครับ
ปีก็บ่ได้เอามาลืมอ่ะ
ได้บ่
ขวดบีขวดนะ
บ่เป็นหยัง
ปลาคุโตะซื้อมาพอดีเลือดแห้ง <laughs> คือสิได้กิน
อืมเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง
บ่มีบีติ
มีอยู่บ่ <laughs> มีบ่นั่นน่ะในเอาเอา
มีเพียบ่เอาเพียมาใส่ดูด้วย
เอาออกหมดแล้วเด้พี่มื้อเช้าเนี่ย
อันนี้ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเป็นไง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง
ยึบ
แซ่บกว่านี้ได้บ่
ได้ครับ คุณตุ่มครับผม
หอมนี่เขาก็ล้างมันแล้วเด้อเนี่ยพุ่นน่ะ ล้างมันแล้วอันนี้เอาไว้กระเทียมนี่เอาไว้ อ่า
จักสองช้อนก็พอเนาะพี่น้องครับผม มันสิเค็ม
ใส่หลายเข้มหลายเลย <laughs> หมดแล้ว
ไม่
มันยังไงเอ้ย มัน
ขาดบ่ได้นะครับ
แค่ข้าวพี่น้อง
จะเข้ายัง
<laughs>
พริกของแท้ด้วยนะ
โอ้ใส่หลายบ่ได้ของแท้ เอาส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้อง อื้อ อื้อ
คั่วเองบ่เนี่ย
ขัวเอง
คั่วเองแล้วนี่
รุ่นขัวเองนี่นี่
โอ้ยคั่วแต่ตีสามพู้นเนาะ
อันนี้ก็ขัวเองนั่นเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
ลอยออกมาวัง
คือเฮ็ดเม็ดใหญ่แท้เนี่ยมันคาเขียวห่างเลยเนี่ยพู้นน่ะมันเป็นเม็ดบักใหญ่คือว่าบ่ครับ
ลอยออกมาวังตะวันสิขึ้นออกขึ้นนี่เนาะ
เป็นหยัง
มันคืออะไร
ลอยออกมาวังตะเว็นสิขึ้นนี่เนาะ
ลอยมาเฮ็ดหยัง ลอยมาขวาพริกบ่
ลอยมาคั่วข้าว
<laughs> กลัว
ขวาเขาขวาพริกอู้ขวาเขาเขาขวาหอมขนาดเลย
โอ้หอมไหมพี่น้อง คั่วใหม่ๆเดะนี่
ใส่อยู่ว่าหอมน่ะ
ใส่อยู่บ่ ก็ใส่พอเป็นพิธีแล้ว
ใส่แหน่
อืมใส่นี่
อืมได้กินจักหน่อย
อืม
โอ้บ่มีบีขวดเอาเพียใส่รถบ่ต้องต้มรถเป็นหยังใส่
แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
บ่แม่นดอกเว้ย
อืมบีขวดเนาะบ่ได้ถือมาเลย อยู่เกษตรเฮานี่ไหม อืมคัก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  ขีดตึกห้องโกกโกกน้ำ ท้องเอา เป็นจั่งใดก็ไอ้หยังก็เอิ้นอยากขีดตึกว่าหยังก็
ไวโซนิก
อ๋อหน่วยปราบปรามติ
หน่วย
อย่าอย่าได้ขี้อย่าได้ขี้ตึก
หน่วยปราบปราม
หน่วย
หน่วยปราบปราม
ขี้ดื้อบ่
หน่วยปราบปราม หน่วยปราบปราม
ผอ.คำสันยิ้มแล้ว
กินเนื้อดิบนี่ต้องกินดูเด้อเนาะกิน
ครับ
ยาไทยดูเด้อพี่น้องเด้อ ยาไทยพยาธิดู เอาพัดลมใส่ได้หรอ
นะ ใส่ได้แล้วเพิ่นร้อยถอดปลั๊ก ลูกเพิ่นร้อยถอดปลั๊ก
อืม
มันไฟใส่บ่ได้ ปิดไว้ก่อนมันอากาศดีจ้ะ
ใส่แบบบ่ต้องมี บีขวดเลยบ่
แม่น แบบมืออาชีพเลยครับ
อืม แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่ <laughs> เริ่มบ่มั่นใจ
<laughs> ลองดู
เอาลองดูลองดูชิมก่อน ดูสิ
บ่ใส่หอมโลด พี่น้องพี่น้องแซ่บแล้วนี่พี่น้อง
โอ้บีบีนั่นบ่บีทุงบ่เนี่ย
ครับ
บ่มี
หึ
บ่มีบี
เอา
บ่มีบี
นี่ผมคือกันอยู่เนี่ย
นี่นี่
ได้อยู่ดอก
แม่นแม่น
เอามาละนี่กินใส่กับมะละนี่
เออนี่มาลานี่ กินใส่มาลาเนี่ยผม
แม่นแซ่บคือกันพี่น้องลองกันนะอืมได้การได้การได้อยู่ได้อยู่
ใส่เลย เอา
ขมอยู่
เอา
<laughs> ตอนไงเลย
โอ้ยตอนนี้ก็เสียเบิดบ่ดอก
หักออกเป็นยัง หักออกเลยเนาะ
ใส่บนรถลองหัก
อืมนี่กัดเครื่องรถเนี่ยนี่หน่วยหน่อยๆเนี่ย
นี่
เออตัวพี่น้องกูนะที่เครื่องเดียวพอเนาะพี่น้องเนาะอืมอืม
เอาถึงความคมด้วยกันมาละเอาเพียกับบ่ได้ต้มบ่มีเวลาต้มจะน่าไปต้มเพียได้แล้วมันใจได้นะพิง
ครับ
เอาดูต้มจักบาทดู
แม่นวะอัน
เออ
เสือแดง
บ่ได้มืออาชีพเด้
สกายโยใส่เสือแดงมากินเลือดรับเลือด
เออเสื้อแดงใครอยู่เนี่ยยังบ่เห็นต้องเคลียร์เนาะอ่าต้องเคลียร์กัน
ทน เคลียร์บันบ่ตรงเออ
เอา
โอ้อะไรเนี่ยต้องเอาเสี้ยวหนึงของเพิ่นของเพิ่นเอาครึ่งหนึงของเพิ่นเสี้ยวหนึง
ขาดหอมบ่เลยตัวนี้
นะอ
คนผู้ดีตางามเนาะ
ื ม
อืม
กินร้อยเลือด
คนผู้ดีตางามอ่ะ
เอาดู นี่
<laughs>
กินร้อยเลือดเนาะ
คนผู้ดีตางามกินร้อยเลือดเหรอ <laughs>
เออเออ เอาดูบัดผู้ขี่ไล่ๆสีดิบเขาบอกกินด้วยนะพี่น้องบักบานเจียบนี่ผู้ขี่ไล่ๆที่บอก
เอาดูเอาดู
เวลา
กินด้วยเลย
เนาะเริ่มเนี่ยเตี้ยไปไหนขึ้นมาเห็นผมเติมน้ำแข็งก่อน
โอ้มารอบที่แล้วนี่ยังบ่ทันเขาวันขึ้นเนาะพี่น้องรอบนี้ขึ้นเนาะเขียวตึ๊บเลยบรรยากาศอืม
แม่นบ่ล่ะมันเข้าบ่เนี่ย
อืม
เขา
เขากับงาอันเดียวกันนั่นแหละผสมกันไปเออสีเฮ็ดหยังเด้
ตำหุ่ง
มันคงขาดบ่ได้อีหลีบ่าวจนพี่น้องกินแต่หมกฮุงแก้มเรา
ย่างเสือ
ย่างเสือเอาเอาเนื้อย่างมาอยู่เนื้อซี่โครงไปเสื้ออยู่น้ำส้มพุ่น
บ่
ร้านค้าประจำบ่เปิด
อืม
มันจันสิเอามามันมาให้ทับแม่อยู่เฮ็ดโอ้คักๆพี่น้องแดดก็ห่มๆบ่มีแดดแต่ว่าเอาอยู่คักๆอยู่
มันกรอบกัน
ได้แล้วบ่ว่าเพียงไป
นี่นี่ใส่จานนี้ก็ได้
ไปซื้อซื้อบีแล้วพี่น้อง
ซื้อบีครับ
บีขวด กินบ่ได้
ใส่แล้ว
หอยนางรมบ่
มันกินแล้ว
โอ้ยบ่เห็นตอน
ซอสหอย
มัก
ใส่ซ้ำ
ใส่ใส่อีกก็ได้
เขาเรียกว่าซอสหอยมักแซ่บเลย
โอ้ยพอแล้ว
การดังไฟบ่
จานละ
เตามาตั้งพี่เหมียง
เออคือเตามาดังเฮละดังเทิงเฮ
โอ้ไปคณะเกษตรเอาหูมาย่างเนาะผม
เอาอันนี้
หน้ากากหูเนาะ
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ก็แซ่บคือกันนี่
มักใช่ครับ
โอ้แซ่บมันขึ้นน่ะ
อันนี้เสียจังนี่ว่าผิง
มักครับ
หมักเนื้อเนาะออกมาให้พี่น้องมึงดูเนื้อนะ เนื้อเป็นตาแซ่บขนาดย่าง
อ๋อตัวพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ
มาอาศัยมาให้บัก บางเสียบผู้เดียวนี่เด้กินดิบบ่ได้นะโมหน้าตาขี้เล่อยู่สิ พวกเขาหน้าตาดีๆเขายังกินดิบอยู่เนาะ
<laughs>
ขี้เล่แล้วพวกกินดิบด้วยพี่น้อง
อืม
โอ้โหเสือ
อ่า
เนี่ยซี่โครง
เอาตอนพอดีเลย
พอดี นอนได้ไม่ต้องนอนนอนหนักเลย ตอนสนิท พวกเขากับบ่มีแต่ว่าฮะว่าผีนี่เป็นจอมแอปไพ่
ใส่เบิดเลยบ่
ใส่เบิดรถ กระเทียมครับ
ผักนี่นะลาบ
ใส่ พักกันเลย
อืม ผักที่หยังลืมชื่อมัน
กินกับป่นนะเสียพักกันนี่
นั่นนะ
อืม
โอ้เบิดเมืองแล้วผักพายกับป่น
เออผักพายไปเลย
อืม
กินกับเนื้ออยู่บ่ได้อยู่บ่หึ
ไหนกิน
ตำหุ่งก็แซ่บนะ
เนื้อนี่กินกับได้ทุกอย่าง
แม่น
ตำหุ่งก็แซ่บ
เอาดูบาจัน
แม่น
อืม
สดดู
สดดูสดเลยนะ
โอ้บาตุนี่จงไว้ให้บาตุมันเด้อ
ร้อยเลย สิมาบ่
เออไอเสือมันมากมากตัวหยำมุย มุย มุยมุยแล้วก็อมเลือดรถบัดนี้
โอ้ ใส่รถเนาะฟันธง
สุรสเท่านี้มีอยู่บ่ พอบ่
พอผมจะรถพออยู่
ครูไม่ยงพ้องพี่น้อง ประมาณ กันยานี่ล่ะ
เอาเอาฝากเนี่ยฝากตัวนำนะครับที่ไปเป็น
เออยังก็
อ่ารองอธิการรองอธิการ
คณะเกษตร
คณะเกษตรและเทคโนโลยีสิไปเปลี่ยนชื่อพร้อม
เออเปลี่ยนชื่อบ่บ่ไปยึดบ่ได้บ่บ่ยึดเทือนมาปีนี้
ยังยังบ่ยึดครับ
เออแล้วอีกสักหน่อยก่อนสิยึดเป็นแค่รองก่อนอยู่เออนี่นี่อธิการคณะเกษตรเพิ่นเงิน พุ่นน่ะ
สิได้ให้คุตุเขียนป้ายเพิ่มตัวซั่น
อืม และบ่
เออและ
เกษตรและเทคโนโลยีบ่คณะเกษตรและเทคโนโลยี
Agriculture and Technology
<laughs> มาเข้าท่าเว้ย
อันนี้เป็น ผู้ประสานงานคณะเกษตรนั่น
Coordinator
ก็ได้จะ พายและจัดสา ผู้นำพาซึ่งความเมาครับ มาพิง ห้องครับ
เปิดพัดลมหนึ่งบ่
บ่จำเป็นนะ
ขาดบ่ได้
บ่จำเป็นอย่ารับสายเด้อจำเป็นค่อยรับ
เอาดูเอาดูสดได้ยังเนี่ยตั้งแต่ใส่ขวดใบเบียร์ไปเนี่ยเอาแกะดูดู
อืม
เบาเอาเฮีย
เอาเอาลืมตัวนี้โอ้ซ่อนอยู่พี่เดี๋ยว
อ๋อ
อืม
โอ้มือปุ่มๆกันเนาะนี่
อืมนี่ปุ่ม
เออตัวพี่น้องกูนะ
อืมจะแซ่บขนาดนี้เรากิน
อืม
พี่น้องกูนะ
ลืมลืมลืม
อืม
อืม
นี่นี่ทั่วผู้ความเนาะ
ขอบคุณครับอืมอืม
เออ
อันนี้คำเดียวไปเลยเนี่ย
โอ้น้อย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 อยู่
คำเดียว น้อย
โอ้พี่น้องครับเนาะ
ๆอืม
อืม
อืม
บ่ออกป่ะ
อืมอืม
อืม
บอก
ออก
อันนั้นสามสิบเก็บมันออกออกนะอันนึงน่ะลงทองแล้วแต่ว่าอันนึงติงนึงนี่จะค่าอยู่เขียวพี่น้องคืนก็มาลงค่ายก็มาออก
จุกหายใจกับ
คืนไม่เข้าค่ายไม่ออกหายใจก็ไม่ได้
หายใจสิบ่ออก
ออกออกออก
เลยได้กวักเงินหมู
นี่จะก็จนตาดูนเนาะ
น้ำตาจนไหลออกหมดแล้วจงไว้ให้ให้ให้
อืม
เออว่างไว้ว่างไว้
อ๋ออันนั้นก็สิย่างย่างย่างแต่
วางไว้ก่อน
บ่ต้องย่างแล้วเอ้ย่างตัวนี้ก่อน
นี้ก่อน
ย่างกันตรงนี้เนาะโอ้
เอออันนั้นไว้ให้บ่าวตู้เพิ่นได้เพิ่นมักขนาดเด้เสือ
มันก็เปิด
โอ้โหเปิด
ยากแท้พี่น้อง
โอ้ยมือ
ของแท้ของใหม่เด้อตัวน่ะ
มือเป็น มัน
บ่ธรรมดาเด้
มามา
เนาะ
ของใหม่นี่
โอ้เอีย
ให้คนรอ
แม่นความเพิ่น
ให้คนรอเปิดดูให้คนรอเปิดได้มั้ย
ปัญหามันแซ่บขึ้นบ่
ได้ดอกอืมเบาเบาใจเย็นต้มขนาดนี้มีดแล้ว
บ่เฮ็ดหยังบ่
อืม
นั่ง
มีด
ผลแต่มือ
นั่งฝนแต่มีด
ผลแต่เม็ดจังเนี่ย
มีดมีดกรีดยาง
ฝนมีดให้เมียเป็นผู้กินบ่ฝนมีดบ่กินย่าง
เอาพี่น้อง
เพราะ ของถ่าเอาเงิน
ใส่ย้อยก็แซ่บนี่เบิดเมือง
โอ้เมื่อคืนนี่อยู่ไม่แซ่บว่ะ
บ่
มันเฮ็ดแซ่บตัว
ได้สปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
บัว
ยกนิ้วให้เนี่ย
นั่นน่ะโอ้
อืม เอาละพอเข้มใส่หลายนะ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
หั่นนี่ใส่จักหน่อยบ่ชิมก่อนหยังหึเนี่ย
ซิมซิมก่อน
ใส่ตอนเดียวนี่วะ
ซิมก่อนค่อยจะไปย่าง
หึ
วันนี้เพิ่นหันมาเฮ็ดนี่เด้อเด้
หั่น
เอาบ่
โลนึงเลือดเลย
เอายัดใส่มือเลยพี่น้อง
บ่ทันแล้วครับ
เอา
อืม
เอาขามันก็ได้ตัว
อืม
อืม
อันขออนุญาตใส่มื้อนี่บ่ทันได้อนุญาตให้ได้คือใส่แล้วก็ได้โอ้ย
บ่ทันแล้ว
ใช้ระบบผงชูรสนะ
ใส่เรียบร้อยครับ
ใส่เกลือบ่
เรียบร้อย
บ่ต้องใส่หยังบ่
ทุบราก ทุบรากอันนี้ใส่น้ำแน่เนาะ
เออเอออืมรากผักชี
น้ำมันหอยก็โอเคแล้วนี่
ทุบใส่น้ำเนี่ยพอได้กิน
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
นั่นน่ะหมดละช่ำมันละ
โอ้ยอันนี้ก็โฆษณาให้หลายคนเนาะอันนี้ก็ได้
เออเพิ่นกับ เอออันยามใดที่ขายก่อน
อันไอเป็นดีว่าย้ำในบ่ดีว่าว่าเพชรนะดีแซ่บดีนัวดีวัวดีเพชรนะพี่น้อง
กินอันนี้ไปก่อนครับแม่พรไปก่อน
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อแฟรนไชส์เด้อไปขายคู่กับมีเกี๊ยวนั่นล่ะ
เออ
<laughs>
อันนี้อันนี้เท่าแก่มีเด้อพี่น้องซื้อบ้างเลยก็
บะหมี่เชฟอ้วนครับ
เชฟอ้วน
ครับยังยังบ่ได้ลงในอั่นช่องทางของออนไลน์เทื่อเดี๋ยวย้ายมาพู้นล่ะ
เดี๋ยวผมไปดังไฟเอาเตาพี่ก่อนเนอะ
ย้ายกลับบ้านพู้นล่ะครับ
พี่น้อง
สิขายอั่นมีเกี๊ยวครึ่งหนึ่งกับอั่น
ซอยจุ
ลาบเอ่อซอยซอยจุลาบบ่าวเพ็ชรอีกครึ่งหนึ่งเออคู่กันกินคู่กันเออซอยจุ
ละ ว่าไม่กัน กินกับกัน
ซอยอั่นซอยจุลาบเลือดกับมีเกี๊ยว
เข้ากันว่าเนี่ย
เข้ากัน
แซนด์วิชน้ำ
โอ้ครับโอ้กับแซนด์วิช
โอ้โหนี่เท่าแก่เส้นเพชรโอ้โตโตโตเราละโอ้เดี๋ยวผู้ใดจิบ่าวเพ็ชรรีวิวลงในไอ้คลิปเดียวอยู่
เออนะนี่ แทนข้าวเหนียว
นะครับ อืมเออ
กินกับลาบแทนข้าวเหนียว
กินกับลาบเอาแซนด์วิชกินกับลาบโอ้ยเนาะ
สิบบาทครับสิบบาท
สิบบาทโอ้แซ่บด้วยพี่น้องสุขภาพพร้อมได้หลายพร้อมอิ่ม
งาน
ตำบักหุ่งส้มตำแซนด์วิชเล่นวะ
ตำแซนด์วิช
ใส่เส้นโอ้ยแซนด์วิชใส่ส้มตำซั่นดอก
ตัวเด้อเอาไอ้กับไฟแช็กเลยครับผม
ดูมือมันเฮ็ดเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเด้อบ่าวผิงมื้อนี้ดังไฟพร้อมนะย่างเนื้อพี่น้อง
ครับ
มันกับบรรยากาศเนาะโอ้โหนี่ผู้มักเสือพี่น้องบ่าวตู้นี่มักคักเนื้อเสือนี่เคี่ยวบ่ได้ดอก
ยังไม่ได้อิเลียเลียเลียเลือด
อีเตะเขาโกปั๊บหลดเอาดูจะมาละใส่พริกใส่อืมพูดนะ
กิน
เป็นไรคมดิวะ
ที่ไก่เนื้อย่าง
เอองั้น
โอเคยืนมา
พอดีพอดีอำดำดี
เริ่มละ
เจ้าผมมักตอนนานๆมันค่อยได้กรอบ
ผู้นำพาความแซ่บ
มัก มักนานๆแบบ
บ่าวผิง
ติดน้ำบกพุ่งพันบ่
แซ่บผู้สุเทือพี่น้อง
เนื้อซี่โครงเลยบ่าวผิงเนี่ย
เออ
เนื้อ
ซอยหน่อยๆมัน
ซี่โครงกำลังแซ่บมันมีมันพร้อมเด้อพี่น้อง
มันกรอบบ่โดนเนาะไปตำแล้วนะแต่ว่าคันซอย
อืม
มีมันแล้วก็มีเนื้อใส่
นานๆมันสิกรอบโดน
อกเผาพี่น้อง
ซ้ำแบบ
เพราะว่าเรานั่งกินโดนเด้
คือจังไงเขาเจ้า
ประเภทย่างนี่สูเนื้อซี่โครงเลยเนาะย่างแซ่บ
ตำไทยนะตอนตอน
แม่น
อันนี้นี่
ว่ามันอยู่ได้โดนมันกรอบโดนเด้คันคันเป็นกรอบจังซี่น่ะ
นะก็หาตัวนะเอาเขียนให้เลยไม่พูด ปานบ่แม่นพี่น้องกันดิ
โอ้ผักบ่ เอาพิง
ครับ
ผักเนาะเอาโถนะ พอแล้ววะ
เอาอีกนะ
ดูนะโอ้นั่นใส่เนาะ
ฟังพี่นะ
มันหยาบบ่
เดี๋ยว
เอา
เนาะเออ
จะได้เ
ใส่ก่อน
เออใส่ก่อน
ฮ้ย
ใส่ก่อนใส่ก่อนของแท้เลย
โอ้ระวังเด้อระวังเด้อน้ำเด้อบ่
บ่บ่บ่ดีดออกไปแล้ว
โอ้บ่ไว้ใจ
โอ้มันคือบ่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวนี้ เออนี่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 เอา
นี่ตัวนี้เข้านี่ผม อืม
โอ้ยดิบ
<laughs> แอนแอนแอนขับรถอยู่เห็นรถสวนมา
เอาดู ลูกน้องบ้าวตุ พระเอกประจำช่องคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้พี่น้องแซ่บ
เออ
เฮ้ยเป็นบ้าบ่ นัวบ่
เอาบ่ได้มาคลุกฝุ่นซ้ำเตรียมฝุ่นไว้เนี่ย
โอ้
คุก
แม่นเนาะ
คุกน้ำกินกินคุกเอา
อือคลุกเอา
นู่นแล้วได้ของเล่นใหม่แล้ววะ
ป๊าดตัวพี่น้องพุ่นน่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลือดเยิ้มๆเนาะ
พุ่นน่ะ
อีกอย่างเลย
บักลายอย่าเอาไปตำรถพ่อเพชรเล่นเด้อ
อืม
ขับขับรถดูขับรถดูแม่นแม่น ดูกำลังซอยเนื้อเนี่ย
รถไฟฟ้ามันมีเสียงมัน
อย่าขับเร็วนะลูกขับดูหลายมันเปลืองน้ำมันด้วยนะ
เบรกอยู่นะ
เบรกเบรกกันอยู่นะตังเลย
เดี๋ยวไปหาเลือดรถอันคันเทียมดำเฮ็ดสีรอบที่หาหัวกันแล้ว
อืม
เมื่อเดือนเมื่อกี้นี่ ใครเฮ็ดสีเนี่ยได้รถอีกคันหนึงแล้ว รอบที่ห้าเลยเด้เนี่ยคันนี้ เฮ็ดสีเนี่ย
ไปเฮ็ดหม้องใดมันอีกอะ
เออ มึงไปเฮ็ดหยัง
อันขี้เมามาตำอยู่ร้านเรา
เออ
ไปจอดไว้ร้านเราอันนี้บ่ได้ผิดเด้นี่
บ่ ขี่เมาไปจอดไว้แล้วขี่เมามาตามมา
เออ ผมไม่ได้ผิด
อภัยกันได้อยู่ดอก
อันนี้นะ
เออ
เมาต่อเมา
เออผมไม่ได้ผิด
เออ
อันที่ผิดเองอันสี่เทื่อครั้งก่อนหน้านั้น
เลือดถึงช้ำเนื้อ
อืม
เลขก็ออกพร้อมติ
อืม
สองแปด
นี่ซื้อบ่ล่ะ
เมื่อกี้
บ่มันมันก่อนสองงวดครับ
มึงก็ตอบได้แหม ได้อยู่ตัวนึง คันบ่ซั่นก็สิว่าหมาขี่รถ
อัน ตอน ตอนตอนที่ไปตำอยู่อยู่ไอ้บ้านกลางนะ
โอ้ตอนใหญ่โพดบ่
พอดี
หนึ่งห้าเก้าตรงๆเลยผมตามสองงวด
เออ อืมงวดที่สามบ่ตาม
งวดที่สามบ่เอาเซาแล้วเงินเบิด
เออ
โอ้ยคันบ่สั่นนี่
เรียบร้อย
ซื้อแต่ซื้อแต่อันสามตัวบนนะ
อืม
เอาดูพี่น้อง ดูเอาก่อนเอา
น้อง
อืม อืม เอาดูเอาดู
เขาว่าบ่
ไป คนบุญให้คนบุญก่อนเอาให้บัก
อืม
บางเฉียบนี่นะมักสุก
อืมแม่น
ไอ้
บ่
เอ๊ะ
ถ้ากินหุ้น
อันใดเสือ
บ่ท่ากินเสือ
มันมันพุ่นเอาบาวตัวดูเอา
ระดับของต้องกินแบบโหดๆจ้ะ
ผมบ่พอกะ
อัน
ผมบ่พอกะอันนี้
พาเครื่องพาเครื่องให้เพิ่น เพิ่นมักคำยังไงพาเครื่อง
ทำยังไง
จะออกเด้อ
พาเครื่อง
ฮะจะออกเด้อ
เออ
ออก
เอา
คำเดียวใหญ่ๆไปเลย เป็นไงพอดีบ่มักอ่ะอื้ออื้อนี่คือหยังเนี่ย
นี่อย่างไรคืออย่างไร
ฮักฮักกัน
กลืน
ฮักกันเนี่ย
ฮักกันบ่ฮักกันบ่
กลืนบ่ได้กลืนบ่ได้ค่ายบอก
ฮักกันหน่อยนึง
ฮักกันหน่อยนึงเลย
พอดีกินพอดีกิน
กินกับเขา
กินกับเขา
กันฮักกันฮักกันหลายเลยแสดงว่ารสจัดเติม เออฮักกันนิดนึงเนี่ยพอดีกิน
พอดี
แล้วพอเป็นพี่น้องย่างเสือ บ้าบ้ามาจอน ดูเสือหน่อย
อืมหน่อยเดียวอะ
เดี๋ยว
ว่าพอดี
ก็พอดี
นุ่มนุ่มอยู่บ่
มาลง เทียบอ่ะ เทียบมันส่วนยาง
โอ้โหมาแบบนินจาตัวน่ะ
โอ้มาแต่สวนยางตัวนี้ เกลือน้ำกรดนี่เนาะคงส่ง
เบิดเมือง
กินเนื้อไหม
เสียนะ
ชิมไหมลูก
กินไหม
ชิมเสือเนื้อเสือเคยกินไหมเนื้อเสือน่ะ
เอาไหมเอาไหมคนเห็ดชิมดู
กินเนื้อเสือด้วย
บ่พิง ชิมแล้วบ่
นี่มันเนื้อเสือ
ผมชิมดูครับ
เอาดูดู
เนี่ยไม่ใช่เนื้อวัวนะ
เอาเสือเด้อ
โอ้ยบ่เข้มดอกเว้ย
ตอนนี้ไงวะ
นี่เนื้อเสือไม่ใช่เนื้อวัว
จืดเว้ย จืด
จืดบ่
อืม
บ่แม่น
มาพูดอะไรว่าจืด
นี่ไง
น้ำจิ้มมันวะ
เสือเนื้อเสือ
ไผไผซื้อบ่
นี่ว่าว่าจืด
ดีบักนี่มันมักเคียบอยู่ดอนน่ะนี่บักบางเฉียบนี่
เอา
ประตูไผซื้อ
อืม
โอเค
อันไหน
คุณจุ่ม
เอา
ขาวหรือเสือ
เอามาเสีย
ขากินแล้วแล้ว
เออน้ำปลาให้
เสือ ภาษาเสือสิเนาะ
เนื้อเสือเนี่ย
อ่าเหรอ
อืม
คุณจัน
ขาวไหม
น้ำปลาทิดใส่หน่อยหนึ่งก่อน
ยิงธนูเหรอ
เนื้อเสือเนาะ
โอ้แทงคอเลยแหละ
นี่เด้เนื้อเสือเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองมาลูก
คุณจัน น้ำปลาทิดใส่นิด
เอาบ่เลาะเนื้อ
โอ้ก็
นึงเหรอพ่อ
ฮะ
เอาละจิ้มเลย
เต็มปากอยู่
นี่นี่ตัวนี้เนื้อเสืออันนี้เนื้อเนื้อว่าน
อันนี้ อันโอ้อันนี้อันนี้เสือนี่เนื้อเสือ
เออ
เนื้อเนื้อเสือ
เนื้อเสือเนื้อเสือมันจะออกเป็นสีแบบนั้นล่ะ
ยำมันอันนั้นก็ให้ตอนเป็นไงโพด
ครับ
พ่อพ่อบอกว่าพ่อสิจงไว้ให้เบิ่งโยบฮู้ว่าสิมาเสือมันน่ะแต่ว่าหนังขายไปแล้วหนังมันน่ะ
อันนั้นกล้องคอลูกลูกอันนั้นกล้องคอ
หนังกับหัวน่ะเหลือแต่เนื้อนี่ละ
ถึกดอกธนูแหล้วเสือ
ยำบ่ขาด
อืม
เต็มปากรู้อยู่
ทายออกก่อน
ครับบุญ
อ๋อพี่น้องตอนนี้
ครับเอา
แม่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 
มาจังไหนก็จะมาเบิดบ่
ครับ
อากันนั้นไปวัดมาจ้ะ
โอ้ไปวัดมาให้กันวานี่ไปพุ่นนี่น่ะ
เอาได้แบ่งกันไว้นั่นบ่เนี่ย
ครับครับ
ลูกชายไปเฮ็ดโรงทานอยู่พุ่นน่ะ
อ้อ
จ้า
ได้แบ่งไว้คุณบ่
บ่แท้ได้แผลก็เลยบ่ไป
บ่จ้าอยู่ใจเราเห็นไหน
โอ้
น้องพุทโธอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
น้องโต
ย่าง
เนี่ย
อืมไม่เอาอิ่มละอิ่มละพี่อิ่ม
เอาสดดู
แสดงว่าคนละสายมันนี้มันสายสายครับ
เอาส้มตำ
โอ้คุณนายกินมาแล้วบ่เนี่ย
บ่ อยู่ดอนกลมอยู่วัด
เอาเอาซะนะโอเค
ฝีมือเชฟอ่ะ
สง่าพระรารามน่ะ
ผมตำพร้อม
อ่า
ไปได้เนื้อเสือน่ะแซ่บบ่
วัดเทพใช่ไหม
แซ่บบ่ลูก
มันมีหลายวัดอยู่แต่
เสียงเกียร์
ยกนิ้วให้หน่อย
ว่า ไปเฮ็ดอยู่หั่น
เฮ้ยถูกนิ้วอยู่
บ่บ่ทันแซ่บเด้อมันน้อย
มันมีน้ำเกาะหน้าเรือไป
บ่ทันได้ถึงรสชาติ
เสืออยู่ไหนพ่อ
เดี๋ยว
จับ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 พ่อ
โอ้ย
แผลยังบ่หาย
จะเอาให้
ขายแล้วยังว่านังนังมันน่ะ
ขายไปแล้วซื้อมาแต่เนื้อ
บ่มัน มันบ่เห็นมันมือมันบ่หลับบ่เห็น
ซื้อแต่เนื้อมัน
เสือ
บ่ล่ะเข้าสวน
อืม
วันนี้มันมีงาไม้น่ะมันเป็นงาไม้ธรรมดาบนบนสนาม
สวัสดีครับหรือยัง
มันเกาะมันเนี่ยเกาะ
มามามา
พี่นางมานั่งนี่ก็ได้ครับ
เสือเสือมาชิมมึงด้วยย่างนะ
พี่นางนั่งนี่ก็ได้ครับ
ซิมอันนี้ก่อน
มันสุกแล้วแต่มันนี่แหละเนื้อมันหยาบ
พี่นางพี่นาง
เนื้อเสือน่ะ
โอ้ยอย่าเป่าที่ซิมเถอะ
ไอ้เกียร์เอา
อืม
เอาชิมด้วย
เสือฮ้องไห้บ่
พี่นางมานั่งนี่ก็ได้
นี่นี่นี่ย่างเนื้อนี่
เอาเสือ เอาเอา
เออเสือ
เสือร้องไห้
เนื้อเสือ
เห็นไหมเห็นไหมย่างอีกไหม
เนื้อเสือกินเนื้อเสือ
อืม
อ่ะ
กูว่าเอาใส่กันที่แรกกันแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เสือน่ะ มักใส่กันเรื่อยๆกันแล้ว
แล้วแล้วใหญ่เลยเนี่ยครับ
เอาเสือไหมเนื้อเสือ
มันมันลงมาอยู่บ่เอ้ามันก็เจ้าตามมาอยู่
เจ้า เขาเจ้าไปยิงได้ใส่บุ
ปลาให้ปลาตูเนาะ
ว่ามันไกลโอกไงเนาะ
บ่ต้องบ่ต้องเอาหนาเด้อเอาบาง
กับเสือจ้อนนี่ล่ะ
เดี๋ยวนายเรื่องยังบ่ขาด
ใจอินซีเนาะ
แต่ว่าปกติก็ยังบ่ขาดอยู่แล้วล่ะ
มันยังมาเนี่ยลูกมันยังมาเนี่ยมาตอนนี้มันเรื่อง
เอาผู้พันมาหรอวะ
มันมันเรื่องกว่านะ
เราเรียกชื่อมันก่อน
โอ้มีดไหม
รอรอมันเถอะ
มีดบ่ขอไหม
ก็เลยมาแวะ
ลูกหัวมันลูก
โอ้ไอ้กับบ้านมาแล้ว
เจโซอย่าเพิ่งไปจับมันลูก มันมันบนเรื่องมันอยากงับอยู่ได้บักไหม
ที่เกมกับพอได้มาแล้ว
ของเพิ่นละละนี่นะเนื้อเสือเนี่ยอันอื่นก็บ่กินตับก็บ่กิน
เดี๋ยวเอา
มักแต่เนื้อเสือ
เสือเดี๋ยวกลายเป็นเสือ
อืม
บอกลูกซ้าย
ให้กินแต่เนื้อ
ให้ซีเกม
ให้กินแต่เนื้อ
อืมนั่นแหละลูกพี่เพิ่นได้สั่ง
มาได้เพื่อนเนาะ
แซ่บ
เมื่อบ้านรอบนึงแล้วเนี่ย
ไปเฮ็ดบุญก็ได้ขึ้นสวรรค์ทันทีเนาะ
อีกแล้วอีกแล้ว
อันนี้เขาสิย่างบ่ ปาดย่างเนาะ
ย่างก็ได้ย่างที่
จักไปแวะตอนได้ ขี่รถน้ำคนกันอยู่หลายๆ
มันค่อยเสียนั่น
นี่อย่างนี้จะได้กระโหกบ่
บ่เสือเด้
ย่าง
เสือต้องทำลาบเนี่ย
แซ่บอันนี้นะแซ่บมันแข็งๆเลย
ตอนสุกๆให้ลูก
ยอดได้เลย
เอาว่าคลุกใส่
เข้าบ่ยัดเข้าบ่
สอง
นี่ไปกรีดยางมื้อนขี้ต้มล้มคุบเงายางบ่
น้ำเกาะเมื่อคืนเนี่ย
น้ำสี
น้ำอยู่ข้างทางนั่นล่ะรถซาเล้งไปเกาะไปจอดจอดรถคันน่ะสั้นนี่
สั้
นนี่หน้านี่ นั่นเรียกเลยล่ะ
แมน
ไปยอดมันกดเมื่อคืนเนี่ยรถอ่ะยอดแล้ว
ปลาบ่ได้บ่
บ่น้ำปลาบ่เข้านะเนื้อเนี่ย
มัก
พี่น้องบ่เข้าเลย ห้ามใส่เด็ดขาดน้ำปลา
ใส่ซีอิ๊วอย่างเดียว
ครับใส่ซีอิ๊วขาวครับ
น้ำปลานี่บ่ได้เกลือเด้
ใส่เกลือก่อน
เออ
เติมเกลือก่อนเพื่อให้มันซึมเข้าเนื้อดีๆก่อนพี่น้อง
ไม่ชอบเนื้อวัวมักเนื้อเสือ
น้ำปลา ที่บ่เข้ากันครับ
ลูกคอ
บ่เข้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกำลังแผ่ย่างอยู่
กำลังแผ่อยู่ลูก
คือเด็กๆนี่จะกินดิบบ่ได้เนื้อเสือดิบบ่ได้จะต้องย่างซะก่อน
มักแต่เสือ
มันเสือ
เอาผู้พัน
มื้อมื้อนี้ย่างเสือคือบ่ย่างสุเทื่อนี่ว่ามันกินหนังสติ๊ก
ลูกเสือ
ว่ามันกิน
มื้อนี้เสือดีมื้อนี้เสือน้อย
ไม่ได้ไม่ได้ย่างลูกเสือ
เสือน้อยเสือน้อย
เอานี่ละผู้พัน
เอารีบกินครับรีบ
ผู้พันสนอก
เอาเอาเอานั่นมาใส่อีก คือยังไงเชฟ
นาฬิกาไล่ล่างดู
เชียบเนอะ
เปิดนาฬิกาไล่ล่างดู
อัน
จะเฝ้านะ ท่านได้เมา
รถไฟมาอีก
อันนั้น
ส่งน้
โอ้
หยุดก่อนโยม
เราไปเก็บของห้างพร้อม
เอาละโยม
ใส่มักยองคักว่าแซ่บก็ได้เนาะ
สิบ่ได้
เขาเห็นมาจากยังก่อนนะ
สิบ่ได้ไปอัญเชิญอันพระไตรน้ำเพิ่นเนี่ย
ถัง อันนี้ก็ถือไปใกล้บ่
เอาอันนี้ไปใส่ความที่ลืมใส่มันจะบ่ได้ครบคุณ
เลย
ใส่ความมัน
ของสุเทือคือสวมถุงคุกมันนี่คือมือเปล่า
เฮ้ย
อันนี้มือเคลือบมาอย่างดี
เดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้องมืออย่างคือมาปุ่ม
ใส่ความมันอันนี้ใส่ความ
ปุ่มเลย
แต่รถแล้วมันจะลืมใส่
ห้ามใส่ต้มแน่นอนมือ
ใช่ต้มมือเป็นสัญญาณลายพี่น้องพี่น้อง
ตีนไก่
อันจะต้มเลย
เอาชิบหายแล้ว
ต้มต้มมือปุ่มปุ่มไปเพื่อเนี่ยเนาะเออ
เจ้าที่ไปทางคุณบอกเอากล้องไปส่ง
แล้วด้วยเราคุณโผล่เนี่ย
อืม
คือแหละ
น้องก็โทรอยู่บ้าน
ไปเรียนแล้วน้องเลยว่า
น้องสิน้องบ่ได้
โอ้มันผงเด้อมันน้อง
โอ้โห
ผมใส่เลย
ฟงฟงฟงใช่เลยพี่น้องโอ้ทำลายกันโลดเราพี่กันไหนมันแกล้งกันบ่นะว่ามันแกล้งบ่จอนซื่อๆบ่
มันบ่มีเพื่อนนะอีเฝ้าหาน้องใหม่ให้เพิ่น
หือ
เป็นยัง
โอเค
แต่คนถือออกมาเนี่ย
ซิมึงเนาะ
พี่ตูซิมึงด้วย
คอคอไหมเรียบเรียบ
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้ว
เอิ้นแต่
คุยอ่ะกี่คุยอ่ะกี่คุยอ่ะเออได้พร้อมครั้งเนาะกี่คุยอ่ะ
เอามักไว้ก่อนนี่นี่ผม
กินเร็ว
เริ่มโชว์รอ
มาไปก่อนจังน้อย
จอย
นะพี่น้อง
กินบ่เป็น
ปาดมือย่างพร้อมเป็นยังเสือ
ได้เบ็ดไหม
เอาก็ดิขั้นเราปาดมือใส่รอความเราเป็นยังไงนะ
ได้เบ็ดเล่นตัวนี้ตัวนี้อันใหม่
เอา
เอาอันเก่า
ใส่โกโปรค่อยน่ะ
โอ้ลืมออกมาให้
เอาอีกแล้ว
เจ้าต้องย้ำใครดูดูด้วย
เกมซื้อ
ใครลืมใครลืม
เบิ่งอีกอันนึง
เข้าใจตัว
ต้องให้ส่งข้อความว่า
อันนึง
สติยังก็บ่ดี
ต้องเข้าใจกัน
อยากได้อะ
เออเดี๋ยวไอซีเกมมา
พี่น้องทีมงานมาครบแล้ว ขออนุญาตปิดคลิปด้วย
มันมาเฮ็ด
ปิดคลิปให้ด้วย
ซิวหมกนี่เพิ่นเอาหมกปลาซิวไป
อย่าสูบ
ผู้หญิงเนาะ
ๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยหักกันคือเก่า
ไม่ไหว
อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอครับพี่น้อง
เมื่อ
ต้องไปเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ